สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ครับก็มาดูสูตรเด่นล่างครับสูตรนี้ก็เข้ามาตั้งแต่งวดวันที่16ตุลาคมนะครับ ก็เข้าต่อเนื่องนะครับ สูตรนี้นะครับ มางวดล่าสุดนะครับสูตรนี้หลุดนะครับ ไม่เข้านะครับที่นี้เราก็มาตามต่อดูนะครับเผื่อจะเดินต่อนะครับ ผลการออกรางวัล9 1 2 3 0 7ข้างล่าง97นะครับ เผื่อจะเดินต่อนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ผมจะใช้นะครับผมจะใช้หลักพันนะครับ หลักพันบวกกับหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับแล้วก็บวกกับ2แต้มนะครับ บวกกันเลยนะครับ2บวก7บวก7 2บวก7ก็เป็น9 9บวก7ก็เป็น16นะครับ โทษทีนะครับกล้องโดน ก็เป็น16นะครับ เอาแต่เลข6นะครับ16บวก2นะครับ ก็เป็น6บวก2นะครับโทษที16เราแต่เลข6นะครับ6บวก2ก็เป็น8นะครับ อ้าวจับปากกาผิดโทษที ง่วงนอน ครับก็มาลุ้นกันต่อนะครับเผื่อจะเดินดีให้เรานะครับ ก็พิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็มาลุ้นกันในงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ มาลุ้นกันนะครับได้เลข6กับเลข8นะครับ เด่นล่างนะครับ เด่นล่างสูตรเก่านะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ